เล่าเรื่องของโคนันในวันนี้ เป็นโคนันเดอะซีรีส์ตอนที่ 90 ชื่อตอนว่าคดีฆาตกรรมนกกระสาแทนคุณ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เหตุการณ์เริ่มต้นที่รันโมริแล้วก็โคนันคุงเนี่ยไปเที่ยวฮอกไกโดกัน เพื่อจะไปดูนกกระสานั่นเอง ในระหว่างนั้นก็ได้บังเอิญเจอกับคุณตาคนหนึ่งที่เขามีความชื่นชอบนกกระสามากๆ คืนนี้คุณตาแกก็เสนอให้พวกตาลุงโมริเนี่ยไปพักที่บ้านของแกได้เลย ที่บ้านของคุณตานะคะ คุณตาแกก็ได้แนะนำพวกตาลุงโมริเนี่ยให้รู้จักกับน้องชายของเขาชื่อว่าทัมโมสึ ซึ่งคุณน้องชายเนี่ยเป็นจิตรกร เพิ่งจะมาอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณตาเมื่อประมาณ 10 วันนี้เอง สักพักหนึ่งก็มีลูกชายกับลูกสาวของคุณตาเนี่ยเข้ามาที่บ้าน โดยลูกสาวชื่อว่าโนริโกะ ลูกชายชื่อว่าฮิโรชิ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน ที่ทั้งสองคนมาที่บ้านของคุณตาวันนี้ก็เป็นเพราะคุณน้องชายเนี่ยได้บอกเรื่องทรัพย์สินของคุณตาที่จะยกให้เป็นของหมู่บ้าน เพื่อจะให้ใช้ดูแลพวกนกกระสา พวกลูกๆของคุณตาก็พูดว่า เออเนี่ยคุณพ่อแทนที่จะห่วงพวกนก น่าจะห่วงลูกดีกว่าไหม คือลูกทั้งสองของคุณตาเนี่ยชอบเดือดร้อนเรื่องเงินเป็นประจำเลย แล้วก็ชอบมาขอตังค์คุณตาอยู่บ่อยครั้งเลย แต่ว่าคุณตาแกก็ปฏิเสธความช่วยเหลือไป ในตอนนั้นคุณลูกชายเนี่ยก็รู้สึกว่าอากาศในบ้านเนี่ยมันจะเย็นกว่าปกติ เลยกำลังจะจุดเตาผิงไฟในบ้าน พอคุณตาเห็นคุณตาแกก็โมโหมากๆ ที่ไม่จุดไฟเตาผิงก็เพราะว่าพวกนกพิราบเนี่ยมันมาทำรังบนปล่องไฟ คุณตาเลยไม่อยากให้จุดไฟ กลัวว่ามันจะไหม้รังของพวกนกนะนะ คุณตาแกก็ได้แจ้งกับพวกลูกๆว่าวันนี้ช่วง5โมงเย็นทนายส่วนตัวของคุณตาเนี่ยจะมาทำพินัยกรรมเรื่องยกทรัพย์สินกว่า300ล้านให้เป็นของหมู่บ้าน เพื่อให้เอาไปดูแลพวกนก เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกๆเนี่ยไม่พอใจมากๆ ส่วนคุณตาแกก็ไปดูแลนกตามกิจวัตรประจำวันของแกนั่นแหละ